สวัสดีครับ ผม Ball Raijin นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถให้ดูหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ผมมีตั้งแต่เล็กๆเลยครับ แต่ตอนนี้ผมได้เอากลับมาปั้นใหม่ จะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ครับผม ก็คือเจ้า Nouvo Mx คันนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับผม ก็เริ่มจากข้างบนเลยนะครับ ก็เป็นหน้าปัดก็เป็นหน้าปัดเดิมนะครับผม เรือนไมล์เดิม หน้าปัดเดิมทุกอย่าง ก็มีปุ่ม off on นะครับผม off run ครับผมมีปุ่มสตาร์ท มีปั๊มเดิม มือเบรกเดิมครับผม ครับปลอกแฮนด์โดมิโนครับผม ตามตลาดทั่วไปครับ ส่วนเฟรมทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเฟรมเทียม ABS ทั้งหมดนะครับผม โลโก้เป็นโลโก้แท้จากศูนย์นะครับผม มีโช้คโชว่าเก่าตัวเก่ามาก เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วครับผม จานเป็นจานมีของมีโอนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มแมงสาบนะครับ สายเป็นสายธรรมดาทั่วไปครับผม สาย45องศา สายถัก45องศาทั่วไปนะครับ ล้อก็เป็นล้อทั่วไปนะครับผม ล้อทองไดธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็มีจุบลมนคม น็อตนคม แล้วก็ยางรองจุบลมนะครับผม ครับ ก็ไล่มาครับ ทั้งหมดก็ยังเป็นเดิมๆครับ คอนเซ็ปต์สีแดงของผมเอง เพราะผมเป็นคนชอบสีแดงมาก แล้วก็มาถึงชุดข้างครับผม อันนี้เป็นชุดบำบัดไอเสียครับ อันนี้เป็นแคปล่ายอดสีเหลืองเองเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีนี่ครับ ฝาครอบใบพัดแคปล่า ใบพัดสีแดงเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีฝากันร้อนท่อสีฟ้านะครับผม สีนี้ถูกใจผมมากสวยมาก แล้วก็มีน็อตนคมเกือบจะทั้งหมดนะครับผม เกือบจะทั้งคันนะครับ ครับผม แล้วก็มีโช้คหลังของโยชิมุระนะครับ ใส่เมื่อประมาณ10 ปีแล้วครับผม ครับ ส่วนบังโคลนท้ายก็ยังเป็นเดิมนะครับ ไม่มีการเจาะอะไรครับ ป้ายทะเบียนยังเก่าๆอยู่เลยครับผม ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ มาฝั่งขวากันเลยครับผม ไฟก็เป็นไฟเดิมนะครับ มาฝั่งซ้ายกันบ้างครับ โช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมนะครับ สายนี้เป็นสายระบายไอเสียของโมลินนะครับ ตามตลาดทั่วไป ครับผม เป็นชุดแข้งครับ แข้งเต็มครับผม ยางเบิกใหม่ น็อตเป็นน็อตนคมนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง อันนี้คันสตาร์ทก็เอาออกนะครับ ไม่ได้ใช้ พักเท้าเป็นพักเท้าเดิมนะครับ ขาตั้งขาตั้งเดิมครับผม รวมๆแล้วก็นี่ครับ มือเบรกเดิมครับ เบรกหลังก็ยังเดิมอยู่ครับ รวมๆแล้วก็ยังเป็นเดิมทั้งหมดนะครับ ครับผมก็ บังโคลนหน้าก็ลืมบังโคลนหน้าไปอย่างนะครับ บังโคลนหน้าเป็นของโซนิกนะครับ เป็นการแปลงใส่มาเพื่อให้เตี้ยลงมา ครับผมเพราะเมื่อก่อนเคยเป็นรถ 400 เมตรมาก่อนครับ แต่ตอนนี้กลับใจครับไปเป็นรถเดิมครับอยากทำเป็นรถเดิมนะครับผม ส่วนนี่ครับ ไอ้ไมค์ก็ยังเป็นไมค์เดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนอะไรนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ผมว่าผมเน้นแต่งลงตัวมากกว่าครับ ไม่เน้นว่า อันไหนสวยอันไหนแท้อันไหนดีนะครับ มีอะไรก็จับใส่ไปก่อนครับ เน้นแบบลงตัวสวยๆ ครับผมเดี๋ยวพาดูริมนี้รอบนี้อีกทีนะครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ ผมเน้นลงตัวมากกว่า นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนนะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม และ ผมจะไปรีวิวรถอะไรอีก หรือ อยากจะให้ผมไปรีวิวรถคันไหนบอกผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ